นั่นแหละครับและถึงแม้ว่าตอนนี้เรากำลังจะให้ความสำคัญกับชาวคอนโดเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเราได้เห็นภาพความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมาเห็นความกังวลเห็นสุขภาพใจของชาวคอนโดที่ย่ำแย่นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าไม่เพียงเฉพาะชาวคอนโดเท่านั้นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราอาจจะไม่สามารถจะละเลยได้นั่นก็คือกลุ่มเปราะบางที่อยู่ในชุมชนแออัดต่างๆที่เขาอาจจะไม่มีความมั่นคงในที่อยู่อาศัยอยู่แล้วผลกระทบจากแผ่นดินไหวครั้งนี้ยิ่งทำให้ปัญหาชีวิตของเขาซับซ้อนมากยิ่งขึ้นลองไปสำรวจดูนะครับว่าพวกเขามีความกังวลอะไรบ้างแล้วก็เครือข่ายที่มีอยู่ต้นทุนในกลุ่มชุมชนเหล่านี้จะช่วยพยุงของพยุงชีวิตของเขาและรับมือกับภัยพิบัติในอนาคตได้อย่างไรลองไปติดตามจากรายงานครับ แฟลตสูง ห้า ชั้นย่านการท่าเรือเขตคลองเตยที่สร้างมานานกว่า สามสิบแปด ปีพบรอยร้าวหลายจุดทั้งรอยเก่าและรอยใหม่โดยเฉพาะที่หัวมุมตึกชั้นบนหลังเหตุแผ่นดินไหวล่าสุด
อันนี้ถ่ายถ่ายตรงนี้ไปแล้วก็ไป
กาญจนาทิมอุบลชาวแฟลต ยี่สิบสี่ บอกว่าไม่เคยพบเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อนด้วยสุขภาพที่ไม่แข็งแรงเธอไม่สามารถหนีออกมาทันเมื่อแผ่นดินไหวเกิดขึ้นและเมื่อสำรวจภายในห้องก็พบรอยร้าวใหม่ในห้องน้ำสิ่งที่กังวลที่สุดคือหากอาคารพังถล่มลงมาเธออาจไม่มีโอกาสรอดชีวิต
ก็กลัวนะคะ พี่ยังหลอนอยู่เลย อะไรโยกเยกหน่อยพี่ยัง รู้สึกเหมือนว่ามัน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 ไอ้นี่อยู่อ่ะ
ครับครับครับก็ยังหวาดกลัวอยู่
หวาดกลัว เมื่อคืนยังนอนหลับหลับตื่นตื่น
อืม
ระแวงอยู่เลยอ่ะ
ไม่ต่างกันกับชาวแฟลตคนอื่นๆที่พากันตรวจสอบโครงสร้างตึกแม้ภายนอกจะดูแข็งแรงแต่ไม่มีใครรู้ว่าภายในเสี่ยงแค่ไหนที่สำคัญอาคารนี้สร้างขึ้นก่อนจะมีพระราชบัญญัติควบคุมอาคารที่รองรับแผ่นดินไหวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขณะที่บ้านเรือนในชุมชนริมคลองวัดสะพานซึ่งอยู่ติดกับแฟลตของการท่าเรือก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน บ้านสองชั้นที่ปลูกกันอย่างแออัดเริ่มแสดงสัญญาณแตกร้าวที่พื้นที่สาปรางเกตนครหนึ่งในผู้อยู่อาศัยกังวลว่าโครงสร้างบ้านอาจเสียหายโดยไม่รู้ตัว
เนี่ย
อืมมันยุบยับยวบอยู่
ใช่ใช่ ก็เป็นไปได้ก็อยากให้มาดู
อืม
เพราะว่าเราก็อยู่แบบระวี่ระวังนะ
เราได้แจ้งเข้าไปในท็อฟฟี่ฟองดูของผู้ว่าไหมฮะแบบได้
ไม่ไม่ไม่ได้แจ้งค่ะ
มันยังไม่ได้แจ้งอะไรเลยกับใครเลยใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้แจ้ง
อืมทำไมถึงไม่แจ้งไปฮะหรือว่ายังไม่
คือตอนนี้ยังใจคอก็ไม่ไม่ดีอยู่ตั้งแต่วานแล้วพาหนีตายกันไปนู่นอ่ะ
ภัยพิบัติครั้งนี้ซ้ำเติมกลุ่มเปราะบางที่เดิมก็ไม่มีความมั่นคงในที่อยู่อาศัยอยู่แล้วจากเหตุเสี่ยงจะถูกไล่รื้อออกจากพื้นที่ยิ่งทำให้อนาคตของพวกเขาไม่แน่นอน เพื่อหาทางออกผู้นำชุมชนได้เร่งประสานกับเครือข่ายภาคประชาสังคมที่เคยทำงานร่วมกันในช่วงโควิด สิบเก้า เพื่อวางแนวทางรับมือวิกฤตครั้งนี้และที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
เช่นแฟลตยี่สามยี่สี่ก็ดูแล้ว น่าห่วงค่ะ กังวลค่ะ เพราะว่าถ้ามีถึงแม้จะเป็นรอยร้าวเก่าดิฉันไปเดินหน่อยนึงเมื่อกี้ถึงแม้จะเป็นรอยร้าวเก่าแต่พอมามีผลกระทบกับการขยับเยื่อนของแผ่นดินเนี่ย ของเก่านั่นน่ะมันจะเปราะบาง มันจะขยับมันจะแตกออกมาได้ง่ายมันจะถล่มลงมาได้ง่ายเพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาช่วยกันช่วยช่วยกันว่า จะทำยังไงบ้างจะบอกกล่าวใครใครที่มีความรู้เรื่องอะไรมาดูแลกันได้
สร้างสะพานเชื่อม
นายแพทย์วิรุณ ริมสวัสดิ์จากสำนักวิชาการสาธารณสุขสำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุขหนึ่งในเครือข่ายภาคประชาสังคมเสนอสามมาตรการหลักเพื่อป้องกันแผ่นดินไหวในอนาคต ได้แก่หนึ่งสำรวจจุดเสี่ยงและจัดทำแผนที่เดินดินเพื่อการป้องกัน สอง ให้ความรู้เรื่องการรับมือแผ่นดินไหว และสามวางแผนซ่อมแซมและฟื้นฟูที่อยู่อาศัยระยะยาว
ปรากฏการณ์สังคมในตอนนี้เนี่ยเราต้องมองให้ชัดว่ามันไม่ใช่ยังไม่ใช่ภัยพิบัติก็จริงแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือเรื่องของการเตรียมตัว ให้สังคมเนี่ย มาสู่โหมดของการเตรียมตัวแล้วมาดูว่ารูรั่วช่องว่างที่มันมีอยู่เนี่ยคือตรงไหนบ้าง แล้วก็ช่วยกันเตรียมพร้อมเพื่อที่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยทุกคนเนี่ยจะจัดการตัวเองได้ถูกต้อง
เครือข่ายภาคประชาชนยังคงหารือเพื่อวางแนวทางสร้างความมั่นใจและตระหนักรู้ให้ชุมชนเปราะบางไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่เป็นการสร้างรากฐานความปลอดภัยในระยะยาวเพื่อให้ทุกชีวิตมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงและพร้อมรับมือกับภัยพิบัติครั้งต่อไป แล้ววันนี้นะครับเราก็ได้เห็นทั้งสองชุมชนสองรูปแบบเลยนะครับตอนช่วงต้นของรายการนี้พาไปดูชุมชนที่เป็นชาวคอนโดนะครับแล้วก็ช่วงท้ายๆนี่เราพาไปดูชุมชนที่เขาอยู่ในชุมชนแออัดแต่เดิมเนี่ยนะฮะชุมชนแออัดเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางอยู่แล้วก็ต้องเวลาเกิดปัญหาก็ถือว่าปัญหาก็ซ้ำเติมแล้วก็ซับซ้อนไปอีกรูปแบบนึงแต่เราจะเห็นนะครับว่าในชุมชนที่เป็นชุมชนคลองเตยอะไรแบบนี้เขาค่อนข้างมีเครือข่ายที่ที่เป็นแล้วมีความอบอุ่นมากกว่าความสัมพันธ์เนี่ยเข้าถึงกัน
ครับ ครับ
มากกว่าถ้าเปรียบเทียบกับชุมชนบนตึกสูง
ครับ
คนในชุมชนบนตึกสูงเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่กลุ่มเปราะบางหรอกแต่ว่าพอเกิดเหตุภัยพิบัติก็เห็นได้ชัดว่าก็เริ่มเปราะบางทั้งในเรื่องของจิตใจทั้งในเรื่องของที่อยู่อาศัยที่แตกร้าวแล้วก็ไม่มั่นใจเพราะฉะนั้นเราได้เห็นความทุกข์ร่วมกันของคนทั้งสองกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเดินต่อไปก็คือว่าแต่ละสองกลุ่มอาจจะต้องมีแนวทางในการเข้าถึงต่างกัน
ครับ ครับ
นิติบุคคลของนิติบุคคลอาจจะเป็นแนวทางในส่วนของผู้เช่าคอนโดหรือว่าเจ้าของคอนโดแต่ว่าในส่วนของผู้อยู่อาศัยแบบชุมชนแออัดกลุ่มเปราะบางเนี่ยก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งแต่ว่าทำยังไงให้สองสองกลุ่มเนี่ยครับได้เข้าถึงระบบในการช่วยเหลือเข้าถึงระบบในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มันได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ